ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ เป็นสองส่วนนะคะ ค่ะส่วนที่หนึ่งเราจะเตรียมริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้ว ไว้ใช้สำหรับทำฐานส้มนะคะ และริบบิ้นในส่วนที่สองนะคะ เราจะเตรียมทั้งหมดแปดเส้นค่ะ มีความยาวเส้นละสิบแปดนิ้วนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะหยิบริบบิ้นในส่วนแรกค่ะ นะคะ เราก็จะแยกออกจากกันนะคะ แต่เราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ ค่ะเมื่อเราแยกริบบิ้นออกจากกันนะคะ เราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งนะคะ ไว้ใช้ทำฐานส้มนะคะ เส้นที่สามค่ะประกบกับเส้นที่สองนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่เราจะคล้องเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแล้วก็คล้องเส้นที่สามนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำฐานแปดค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่วนพับไปจนครบสี่เส้นนะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราจะได้ฐานแปดนะคะ แล้วก็กดให้แน่น จากนั้นเราจะทำฐานลูกส้ม เราจะหยิบเส้นใดขึ้นมาก่อนก็ได้ ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งไล่ไปทางขวามือ เส้นที่สามประกบกับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่ประกบกับเส้นที่สาม จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้นหยิบเส้นแรกลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่สองก็ลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่สามก็วางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน และเส้นที่สี่ก็วางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน จากนั้นด้านบนก็จะเหลือสี่เส้น เราหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็เส้นที่สามเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สอง แล้วก็เส้นที่สามอ่าสี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สาม จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ แต่ละแต่ละด้านนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านดึงอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะวางทับนะคะ เราจะวางทับไปทางด้านหน้า โดยเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วางทับไปเรื่อยๆนะคะ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสามเส้นนะคะ ค่ะเมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นเราก็หยิบเส้นแรกค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ค่ะเส้นที่สองเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สองนะคะ ประมาณนี้ค่ะเส้นที่สามเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สามนะคะโอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านนะคะเมื่อเรากลับด้านนะคะเราก็จะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลักษณะของการสอดเก็บเราก็จะสอดไปทางด้านหน้าเป็นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยนะคะจนกว่าจะครบแปดเส้นค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านนะคะเมื่อเรากลับด้านค่ะเราก็จะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นเหมือนเดิมค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บรอบที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาเราก็จะสอดเก็บเหมือนเดิมค่ะในรอบที่สามนะคะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราตัดจนครบแปดเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราสังเกตว่าเราจะสอดริบบิ้นตรงไหนนะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่เราเตรียมไว้จำนวนแปดเส้นค่ะมาสอดใต้ฐานส้มที่เป็นรูนะคะมันจะมีสองด้านสังเกตด้านที่เป็นรูค่ะเราก็สอดใต้ฐานส้มต้องเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะทำกลีบเกสรด้านในนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะพับเข้าไปด้านในนะคะให้พอดีกับเส้นริบบิ้นพอดีนะคะจากนั้นเราก็จะม้วนโค้งไปเข้าไปด้านในแล้วก็สอดเก็บในช่องถัดไป นะคะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะเส้นที่สองจะไล่ไปทางขวามือพับริบบิ้นเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นริบบิ้นที่เป็นกลีบนะคะจากนั้นก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในแล้วก็สอด ในในเส้นถัดไปค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราสอดกลีบเกสรจนครบแปดเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาค่ะเราก็จะสอดกลีบนะคะเราก็จะเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ โอเคค่ะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะจนครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบจนครบแปดเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบนะคะรอบข้างนะคะ ลักษณะกลีบก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะพับเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนโค้งข้ามไปหนึ่งกีบแล้วก็สอด ในกีบที่สองนะคะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเส้นที่สองพับเข้าไปด้านในแล้วก็ข้ามไปหนึ่งกีบแล้วก็สอดในกีบที่เราข้ามหรือเส้นที่สองนะคะ ค่ะแล้วก็ไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดกีบเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกีบจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบใบรอบข้างนะคะ โอเคค่ะเราก็จะเลือกเส้นใดนะคะเส้นหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะทำกลีบใบนะคะ โอเคค่ะเราจะทำกลีบใบรอบแรกนะคะเราจะผลักเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนโค้งเป็นรูปทรงกลวยแล้วก็สอดกลีบในช่องถัดไปนะคะ โอเคค่ะเส้นที่สองเราจะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะเราก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบใบจนครบแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะสอดกลีบริบบิ้นค่ะ โดยเราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะม้วนโค้งม้วนโค้งไปทางด้านหน้าแล้วก็สอด ในช่องถัดไปประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบ นะคะแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาเราก็จะทำกลีบใบในส่วนที่เป็นรอบที่สองอีกครั้งหนึ่งนะคะทำเหมือนเดิมเหมือนรอบแรกค่ะ ค่ะแล้วเราทำรอบที่สองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบใบรอบที่สามนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำกลีบใบนะคะ จนครบสามรอบแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำหนึ่งรอบสองรอบก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ สอดกลีบนะคะ ในส่วนที่เป็นรอบที่สามนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำตามเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ จากนั้นเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ